ก็กล่าวถึงที่มาก่อนนะครับคาถานี้ก็คือผมได้มาจากการฟังธรรมะของพ่อครู แล้วก็ท่านก็พูดใน ธรรมะนั้นว่าอนุญาตให้ทุกท่านเอาไปใช้ได้ผมก็เลยลอกท่านมา ก็คือที่ผมมาใช้ก็คือมันจริงๆมันใช้ได้ทุกเรื่องครับ เรื่องที่จะยกตัวอย่างนี้ก็คือ เรื่อง ได้ตั้งศีลศีลแปดเพิ่มศีลอธิศีล แล้วก็ ฝึกฌานมื้อเดียว ก็คือ ตอนที่มันมีอาการของกิเลสที่ว่ากำลังจะงองแงทีนี้เราก็ สวนเลยครับเปี้ยงเลยว่าโอ้ยมันไม่ตายหรอก อย่างนี้ครับตอนที่กิเลสมาที่ว่าจะกำลังจะมีอาการเลยพอจับอาการได้ก็ว่า อย่างมากก็แค่ตายมันไม่ตายหรอกนี้ ก็ แค่นี้ครับก็สงบเรียบร้อย แค่ใช้คำพูดแค่นี้ผมก็ถือว่ามัน จะใช้ได้ทุกเรื่องแต่ว่ามันศักดิ์สิทธิ์มากครับแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นคำนี้ได้มันก็มีการต่อสู้มาก่อนนะครับเพราะผมเคยทำมือเดียวมาแล้วก็ได้เห็นแล้วว่ากิเลสจะมาแบบไหนความคิดเป็นแบบไหน พอหลังๆมาก็ไม่ต้องพูดมากครับใช้คำนี้ก็จบเลยครับเบิกบานแจ่มใส